ตำนานเงือกเมืองน่าน ในดินแดนทางภาคเหนือของสยามประเทศ มีเมืองโบราณชื่อว่าน่าน เมืองแห่งขุนเขาและสายน้ำอันเงียบสงบ แม่น้ำน่านเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนในแถบนี้มานับร้อยปี ตลอดสองฟากฝั่งของแม่น้ำเต็มไปด้วยป่าไม้เขียวขจี และมีหมู่บ้านเล็กๆตั้งกระจายตัวอยู่ตามลำน้ำ ชาวน่านต่างเชื่อว่าแม่น้ำสายนี้ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งน้ำธรรมชาติ แต่ยังเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และดวงวิญญาณที่คอยดูแลปกป้องผู้คนมาแต่โบราณกาล เรื่องเล่าที่ถูกถ่ายทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคนคือตำนานเงือกเมืองน่าน เรื่องราวของเงือกสาวผู้มีหัวใจเปี่ยมด้วยความรัก และชายหนุ่มชาวประมงผู้ซื่อสัตย์ แต่เพราะความแตกต่างของเผ่าพันธุ์ทำให้ความรักของพวกเขาต้องกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ถูกจารึกไว้ในสายน้ำแห่งนี้ ตราบจนทุกวันนี้ ใต้ผืนน้ำอันสงบนิ่งของแม่น้ำน่าน มีอาณาจักรลับแลที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยล่วงรู้ ที่แห่งนั้นเป็นถิ่นอาศัยของเหล่าเงือก สิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ที่มีร่างกายครึ่งมนุษย์ครึ่งปลา พวกนางเป็นสิ่งมีชีวิตที่สง่างาม มีผมยาวสลวยสีดำขลับเป็นเงาเมื่อกระทบแสงจันทร์ ผิวพรรณขาวเนียนราวกับแสงจันทร์ยามราตรี และดวงตากลมโตเป็นประกายราวกับดวงดาวในยามค่ำคืน เงือกสาวผู้เป็นตัวเอกของเรื่องนี้มีนามว่านากี เธอเป็นเงือกที่อ่อนเยาว์ที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ของเธอ เธอมีอายุเพียงหนึ่งร้อยปีในขณะที่เงือกทั่วไปมักมีอายุนับพันปี นากีมีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกภายนอกเป็นอย่างมาก ในขณะที่เงือกตนอื่นชอบความเงียบสงบและหลีกหนีโลกมนุษย์ นากีกลับหลงไหลในเสียงหัวเราะและบทเพลงของมนุษย์ที่ลอยมาตามสายลม เธอมักจะแอบขึ้นมาที่ผิวน้ำเพื่อมองดูมนุษย์ที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เธอเฝ้าดูพวกเขาดำเนินชีวิตด้วยความสนใจเปี่ยมล้น แต่เธอรู้ดีว่าหากเธอเปิดเผยตัวตนให้พวกเขาเห็น เธออาจถูกไล่ล่าหรือทำร้ายเพราะความหวาดกลัว คำเตือนของราชินีเงือกยังก้องอยู่ในหูของนากี อย่าเข้าใกล้มนุษย์เป็นอันขาด พวกเขาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเหมือนคลื่นน้ำที่หวั่นไหว ในขณะที่พวกเราคงอยู่ชั่วนิรันดร์เหมือนแม่น้ำที่ไหลไม่มีวันหยุด พวกเขาอาจเป็นมิตรในวันนี้ แต่อาจกลายเป็นศัตรูในวันหน้า ระวังหัวใจของเจ้าไว้ให้ดีนากี แต่หัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นของนากีไม่อาจต้านทานความดึงดูดของโลกมนุษย์ได้ ในคืนเดือนเพ็ญคืนหนึ่ง ขณะที่เธอแอบขึ้นมาจากใต้น้ำเพื่อชมพระจันทร์เต็มดวง เธอก็ได้พบกับชายหนุ่มผู้หนึ่งที่กำลังนั่งตกปลาอยู่ริมฝั่ง เขาไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนมนุษย์คนอื่นๆ ตรงกันข้าม เขาดูใจดีและอ่อนโยน รอยยิ้มของเขาสว่างราวกับดวงอาทิตย์ยามเช้า ท่ามกลางแสงจันทร์สีเงิน นากีแอบเฝ้าดูเขาอย่างเงียบๆจากกอบัว โดยไม่รู้เลยว่าหัวใจของเธอเริ่มหวั่นไหวไปกับมนุษย์ผู้นี้ ชายหนุ่มผู้นี้มีนามว่าขุนพอลอ เขาเป็นชาวประมงหนุ่มที่เติบโตมากับแม่น้ำน่าน ขุนพลเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตในคราวน้ำท่วมใหญ่ตั้งแต่เขายังเล็ก ทำให้เขาต้องเติบโตขึ้นมาด้วยตัวเอง เขาเรียนรู้วิธีหาปลาและดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ชาวบ้านต่างนับถือในความขยันและฝีมือในการจับปลาของเขา แต่กลับมองว่าเขาแปลกแยกเพราะชอบอยู่คนเดียว และมักพูดคุยกับแม่น้ำราวกับมีชีวิต ขุนพลไม่ใช่เพียงชายหนุ่มที่มีรูปร่างกำยำและแข็งแรง แต่จิตใจของเขาก็เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเช่นกัน เขาไม่เคยจับปลาเพื่อความสนุกสนานหรือความโลภ ทุกครั้งที่เขาได้ปลามา เขาจะสวดภาวนาเพื่อขอบคุณสายน้ำที่ให้ชีวิตแก่เขา และปล่อยปลาตัวเล็กกลับคืนสู่แม่น้ำเพื่อให้มันได้เติบโต ความเมตตาของเขาไม่ได้มีต่อเพียงสัตว์น้ำ แต่ยังรวมถึงผู้คนที่ยากไร้ในหมู่บ้าน เขามักแบ่งปันปลาที่จับได้ให้แก่คนชราเด็กกำพร้าและคนเจ็บไข้เสมอ คืนแล้วคืนเล่า นากีเฝ้ามองขุนพลจากใต้ผืนน้ำ บางครั้งเธอช่วยต้อนฝูงปลาให้ว่ายเข้ามาติดแขนเขา บางครั้งเธอร้องเพลงเบาๆแว่วมาตามสายลมให้เขาได้ยิน เธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างกับชายหนุ่มผู้นี้ ราวกับพวกเขาเคยรู้จักกันมาก่อนในชาติภพที่แล้ว เธอเริ่มหลงไหลในความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ของเขา ในคืนหนึ่ง เธอตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยมีเงือกตนใดกล้าทำมาก่อน นั่นคือการปรากฏตัวต่อหน้ามนุษย์ ในคืนที่เงียบสงัด ขณะที่ขุนพลกำลังทอดแหย่ริมฝั่ง เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามสายลม ขุนพลขุนพลเขาหันมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจ จนกระทั่งสายตาของเขาไปหยุดอยู่ที่เงาร่างหนึ่งในสายน้ำ เธอมีใบหน้าที่งดงามราวเทพธิดา เรือนผมของเธอพลิ้วไหวไปตามกระแสน้ำ และมีเกล็ดสีเงินระยิบระยับที่ช่วงล่างของร่างกาย ดวงตาของเธอเป็นประกายราวกับดวงดาวบนท้องฟ้า ขุนพลตกตะลึงในความงามของนากี แต่แทนที่จะหวาดกลัว เขากลับรู้สึกสงบและปลอดภัย ราวกับเขาเฝ้ารอการพบเจอครั้งนี้มาตลอดชีวิต เจ้าเป็นใครขุนพลเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อย ข้า ข้าคือนากี ข้าอาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้มานานแสนนาน เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หวานราวกับเสียงขับขานของสายลม ข้าเฝ้ามองเจ้ามานานแล้ว ขุนพล เจ้าไม่เหมือนมนุษย์คนอื่น เจ้ามีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ขุนพลคุกเข่าลงที่ริมฝั่ง เขายื่นมือออกไปหานากี ตลอดชีวิตของข้า ข้ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยมองข้าอยู่ คอยปกป้องข้าจากอันตราย คอยนำทางข้าในยามที่ข้าหลงทาง นั่นคือเจ้าใช่หรือไม่ นากียิ้มและพยักหน้า ข้าเชื่อว่าชะตาฟ้าลิขิตให้เราได้พบกัน ขุนพล จากวันนั้นเป็นต้นมา นากีและขุนพลก็แอบพบกันทุกคืน พวกเขาพูดคุยกันใต้แสงจันทร์ หัวเราะ และแบ่งปันเรื่องราวของกันและกัน นากีเล่าถึงโลกใต้บาดาลที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ปราสาทคริสตัลที่ส่องประกายวาววับ และสมบัติล้ำค่าที่จมอยู่ใต้ท้องน้ำ ขุนพลเล่าถึงชีวิตของมนุษย์ เทศกาลรื่นเริง และความฝันของเขาที่อยากเห็นโลกกว้าง ความรักของพวกเขาค่อยๆ งอกงามขึ้นโดยที่ไม่มีใครในหมู่บ้านล่วงรู้ แต่ในโลกใต้บาดาล ราชินีเงือกเริ่มสังเกตเห็นการหายตัวไปของนากีทุกคืน เธอส่งองครักษ์ติดตามนากี และเมื่อทราบความจริง เธอก็โกรธเกรี้ยวอย่างมาก เจ้าไทยรถต่อเผ่าพันธุ์ของเรา ราชินีเงือกตวาดเสียงดัง น้ำในวังเริ่มเดือดพล่านด้วยความโกรธของเธอ มนุษย์ทำลายแม่น้ำของเรา พวกเขาจับปลาของเรามากินเป็นอาหาร แล้วเจ้ากลับไปหลงรักพวกเขา ขุนพลไม่เหมือนมนุษย์คนอื่น นากีพยายามอธิบาย น้ำตาคลอเบ้า เขาเคารพแม่น้ำ เขาใส่ใจธรรมชาติ เขามีหัวใจที่บริสุทธิ์ พอกันราชินีตัดบท ข้าห้ามไม่ให้เจ้าขึ้นไปบนผิวน้ำอีก เจ้าต้องอยู่ในวังนี้ตลอดไป และถ้าเจ้าขัดคำสั่ง ข้าจะสาปให้ชายผู้นั้นกลายเป็นหิน นากีร่ำไห้อย่างหนัก แต่เธอไม่อาจขัดคำสั่งของราชินี เธอถูกคุมขังในห้องคริสตัลใต้แม่น้ำ โดยมีองครักษ์คอยเฝ้าตลอดเวลา คืนแล้วคืนเล่าที่เธอไม่ได้ไปพบขุนพล ชายหนุ่มก็มานั่งรอที่ริมฝั่งแม่น้ำ เรียกชื่อของเธอด้วยความคิดถึง แต่นากีไม่อาจตอบรับ ไม่อาจแม้แต่จะส่งสัญญาณบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ขุนพลเริ่มซูบผอมลง เขาไม่สนใจการจับปลาหรือการใช้ชีวิตอีกต่อไป เขาใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนนั่งอยู่ริมแม่น้ำ เฝ้ารอคนรักที่หายไป ชาวบ้านเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของเขา บ้างก็คิดว่าเขาเสียสติ บ้างก็คิดว่าเขาถูกผีน้ำเข้าสิง ในคืนเดือนเพ็ญคืนหนึ่ง หลังจากที่ถูกคุมขังมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน นากีทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอใช้พลังวิเศษของเธอสลายกรงคริสตัล และว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว องครักษ์พยายามไล่ตามเธอ แต่เธอว่ายเร็วกว่าด้วยพลังแห่งความรัก นากีโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำและเห็นขุนพลนั่งอยู่ที่ริมฝั่ง ผอมซูบและซีดเซียว หัวใจของเธอแทบสลาย ขุนพลอ ข้ากลับมาแล้ว ขุนพลลืมตาขึ้นเมื่อได้ยินเสียงที่คิดถึง เขายิ้มอย่างมีความสุขที่สุดในชีวิต และรีบวิ่งลงไปในน้ำเพื่อเข้าไปหานากี พวกเขากอดกันท่ามกลางสายน้ำ น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม ข้าคิดว่าเจ้าทิ้งข้าไปแล้ว ขุนพลกระซิบ ข้าไม่มีวันทิ้งเจ้า ขุนพลแต่เราต้องหนีไปจากที่นี่ ราชินีเงือกกำลังตามหาข้า และเธอจะทำร้ายเจ้าถ้าพบว่าเราอยู่ด้วยกัน ขุนพลพยักหน้า ข้าจะไปกับเจ้า ไปที่ไหนก็ได้ ขอเพียงได้อยู่กับเจ้า แต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้หนีไป เสียงร้องตะโกนก็ดังขึ้นจากฝั่ง ขุนพล ระวัง มันคือปีศาจน้ำ ชาวบ้านบางคนที่สงสัยในพฤติกรรมของขุนพลแอบติดตามเขามาที่ริมฝั่งแม่น้ำ และพบว่าเขากำลังกอดอยู่กับสิ่งมีชีวิตประหลาด พวกเขาตกใจและเชื่อว่านากีเป็นปีศาจน้ำที่จะมานำพาความหายนะมาสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านรวมตัวกันพร้อมอาวุธและตะโกนไล่นากี ฆ่ามัน ฆ่าปีศาจ มันกำลังสะกดขุนพลด้วยเวทมนต์ ขุนพลพยายามปกป้องนากี เขายืนขวางระหว่างชาวบ้านและคนรักของเขา อย่า นางไม่ใช่ปีศาจ นางคือนากี เงือกผู้ปกปักรักษาแม่น้ำน่านของเรา นางไม่เคยทำร้ายใคร แต่ความกลัวและความเกลียดชังทำให้ชาวบ้านไม่ฟังเหตุผล พวกเขาโห่ร้องและขว้างหอกและหินเข้าใส่ทั้งคู่ ในความโกลาหล หอกเล่มหนึ่งถูกขว้างไปทางนากี ขุนพลเห็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เขากระโดดเข้ามาขวางไว้ และหอกนั้นก็แทงเข้าที่ร่างของเขาแทน ขุนพล นากีร้องเสียงหลง เธอรีบประคองร่างของคนรักที่ล้มลงในสายน้ำ เลือดสีแดงไหลปนไปกับสายน้ำ ไม่ อย่าทิ้งข้าไป ขุนพลมองหน้านากีด้วยรอยยิ้ม แม้จะกำลังเจ็บปวด ข้า ข้าดีใจที่ได้พบเจ้า นากี ความรักของเราจะอยู่ในสายน้ำนี้ตลอดไป นากีสัมผัสใบหน้าของขุนพลด้วยความทุกข์ระทม น้ำตาของเธอหยดลงบนใบหน้าของเขา น้ำตาเงือกที่มีพลังมหัศจรรย์ แต่กระทั่งพลังแห่งการเยียวยาก็ไม่อาจต้านทานความตายได้ ขุนพลค่อยๆหลับตาลง และลมหายใจสุดท้ายก็ออกจากร่างของเขา เสียงร้องให้โศกเศร้าของนากีดังก้องไปทั่วแม่น้ำ ชาวบ้านต่างตกตะลึงในสิ่งที่พวกเขาทำลงไป พวกเขาเพิ่งตระหนักว่าขุนพลพูดความจริง นากีไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นเทพธิดาแห่งสายน้ำ และตอนนี้ พวกเขาได้ทำลายความรักบริสุทธิ์ลงด้วยความกลัวและความเกลียดชัง นากีอุ้มร่างของขุนพลไว้ในอ้อมแขน เธอร้องเพลงบทสุดท้ายให้กับคนรักของเธอ เสียงของเธอไพเราะและเศร้าจับใจ พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน น้ำในแม่น้ำเริ่มเดือดพล่าน ท้องฟ้าที่เคยสว่างด้วยดวงจันทร์กลับมืดมิดไปด้วยเมฆดำ ขอให้ความรักของเราสถิตอยู่ในสายน้ำนี้ ตลอดไปนากีกล่าว ร่างของเธอเริ่มเปล่งแสงสีเงิน และขอให้ผู้ใดก็ตามที่ทำลายความรักของผู้อื่นด้วยความเกลียดชัง จงได้รับบทเรียนจากการกระทำของตน ด้วยคำสาปนั้นนากีและร่างของขุนพลค่อยๆจมลงสู่ใต้น้ำ ก่อนที่พวกเขาจะหายไป ดวงวิญญาณของทั้งคู่กลายเป็นแสงสว่างสีเงินที่ทอประกายงดงามใต้ผืนน้ำ และดวงวิญญาณนั้นได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แม่น้ำน่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในวันที่ท้องฟ้าสดใส ผู้คนจะเห็นเงาสะท้อนของชายหญิงคู่หนึ่งเต้นรำอยู่ใต้ผิวน้ำ ในยามค่ำคืนที่เดือนเพ็ญส่องแสง จะมีเสียงเพลงอันไพเราะแว่วมาตามสายลม เสียงที่ทั้งเศร้าและงดงามในเวลาเดียวกัน และในคืนเหล่านั้น สายน้ำจะเปล่งประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวบนท้องฟ้า ชาวบ้านที่เคยไล่ล่านากีต่างรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่พวกเขาทำลงไป พวกเขาสร้างศาลเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำเพื่อบูชาดวงวิญญาณของนากีและขุนพอลอ ทุกปีในคืนเดือนเพ็ญเดือนสิบสอง พวกเขาจะจัดพิธีลอยโคมเพื่อขอขมาและระลึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของทั้งคู่ ว่ากันว่าคู่รักที่มาขอพรที่ศาลแห่งนี้ ด้วยใจบริสุทธิ์จะได้รับพรให้รักกันยืนยาว ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้น แต่หากผู้ใดมาที่นี่ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ความโลภ หรือความอิจฉา พวกเขาจะถูกสาปให้พบกับความโชคร้ายและความผิดหวังในความรัก นับแต่นั้นมา แม่น้ำน่านกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ไม่มีพรมแดน ความรักที่เหนือกว่าความแตกต่างของเผ่าพันธุ์ ความเกลียดชัง และแม้กระทั่งความตาย ชาวเมืองน่านต่างใส่ใจในการดูแลรักษาแม่น้ำแห่งนี้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการไม่ทิ้งขยะลงไปในน้ำ หรือไม่จับปลามากเกินความจำเป็น ราชินีเงือกที่เคยคัดค้านความรักของนากี และขุนพลก็เริ่มเข้าใจในสิ่งที่นากีพยายามบอก ความรักสามารถข้ามผ่านทุกพรมแดนแห่งความแตกต่าง และเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก นางเริ่มอนุญาตให้เงือกตนอื่นๆ ขึ้นมาที่ผิวน้ำในยามค่ำคืน เพื่อชมความงามของโลกมนุษย์ ทำให้โลกของมนุษย์และโลกใต้บาดาลเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีตำนานเล่าว่า ในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิด ไร้แสงจากดวงจันทร์และดวงดาว มักจะมีแสงสว่างประหลาดเกิดขึ้นใต้ผิวน้ำ เป็นแสงที่นำทางให้กับผู้ที่หลงทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือดวงวิญญาณของขุนพล และนากีที่ยังคงคอยปกป้องผู้คนในเมืองน่าน แม้ว่าพวกเขาจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม เรื่องราวความรักของนากีและขุนพลถูกเล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้ผู้คนตระหนักถึงพลังแห่งความรัก ความเข้าใจ และการยอมรับในความแตกต่าง เพราะเมื่อใดที่ความกลัวและความเกลียดชังเข้าครอบงำจิตใจ เมื่อนั้นเราจะสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไปโดยไม่รู้ตัว นี่คือตำนานเงือกเมืองน่าน ตำนานแห่งความรักที่เป็นอมตะ ที่แม้กระทั่งกาลเวลาก็ไม่อาจลบเลือนได้ และทุกครั้งที่ผู้คนได้ยินเสียงน้ำไหลของแม่น้ำน่านพวกเขาจะรู้สึกได้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่สถิตอยู่ในสายน้ำนั้นตราบนิรันดร์